ค่ะสวัสดีค่ะก็พบกับครูปิ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็ยังมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนการทำหุ่นกระบอกอยู่นะคะ เราบอกว่าหุ่นกระบอกเนี่ยมันก็มีหลายขั้นตอนนะคะตอนนี้สุดท้ายแล้วค่ะเกือบสุดท้ายแล้วก็คือขั้นตอนการติดเพชรเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำค่ะ การติดเพชรเนี่ย เพชรเนี่ยก็จะมีหลากหลายขนาดไปเราก็มาดูว่างานของเราเป็นงานอะไรสมมุติว่า งานหุ่นหลวงเนี่ยอาจจะใช้เพชรขนาดกลางอย่างเงี้ยสังเกตไหมคะว่าเพชรเนี่ยจะมีหลายขนาดนี่เพชรติดหัวโขนก็จะขนาดใหญ่นิดนึง นี่คือเพชรติดหุ่นหลวงก็จะขนาดนี้เพชรติดหุ่นกระบอกก็จะขนาดนี้มันก็จะมีคละไซส์กันไปนะคะเราก็เลือกดูตามความเหมาะสมเราก็มาดูกันเลยค่ะ การติดเพชรเนี่ยปกติในการกดลายเนี่ยเราก็กดแบบมีรูอยู่นะคะก็คือจะเป็นเบ้าลงไปไม่ต้องมากเพราะมากแล้วมันจะเลอะอะค่ะเนี่ยก็มันจะมีเขาเรียกอะไรนะคะมันจะมีหลุมอยู่เพื่อให้เราติดเพชรนะคะตอนช่วงกดลายเนี่ยค่ะ เมื่อเรา จิ้มกาวเรียบร้อยนะคะก็คือรอระยะเวลากาวเซ็ตตัวสักนิดนึงค่ะให้มันเหนียวๆขึ้นนิดนึงเราก็เอา เข็มที่เราจิ้มเนี่ยค่ะไปจิ้มเพชรเพื่อเอามาติดนะคะเนี่ยก็จะติดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะอย่างเช่น อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ากาวเนี่ยไม่น่าจะใส่เยอะเพราะใส่เยอะมันจะเยิ้มมันจะทำให้เพชรเนี่ยไหล เอาแค่พอประมาณ บางคนถามบอกว่าการติดเพชรเนี่ยเราติดที่ตัวไหนบ้างครูบอกว่าตัวไหนเนี่ยมีเครื่องศิลาภรณ์ทุกตัวสามารถติดได้หมดนะคะเขาก็จะมีลักษณะบอกของเขาแตกต่างกันไปอย่างเช่นกรณีนี้ค่ะครูติดตัวนางก็จะมีกระบังหน้านะคะอย่างเช่นในกรณียักษ์เขาก็จะมีเห็นไหมสังเกตไหมคะช่วงไหนที่เราปิดทองเราจะมีการติดเพชรเพราะเรามีการกดลายใส่อยู่แล้วนะคะมันก็จะทำให้งานเนี่ยดูมีมูลค่ามากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะคะ แล้วพอคือเอิญครูเนี่ยจะต่างจากคนอื่นนิดนึงครูเนี่ยพอเอาจิ้มลงไปแล้วแต่บางทีมันไม่ตรงอะค่ะมันไม่ตรงกับ หรือว่ามันยังไม่ฝังลงไปเนี่ยพองานใกล้ๆจะจบแล้วเนี่ยครูก็จะเอามือมาดันๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันอยู่ในบล็อกจริงๆเลยนะคะ มันจะมีเบ้าของมันนะคะเบ้าเพชรอย่างเช่นเราไปติดแบบนี้เพื่อให้มันติดกับกาวก่อนแต่ว่าในกรณีถ้า คนที่ทำงานละเอียดก็อาจจะมีการกดนิดนึงอะค่ะเห็นไหมสังเกตว่าพอกดแล้วมันจะลงหลุมพอดีมันจะลงบล็อกพอดีการที่เราเอาไปติดเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไปติดกาวเฉยๆมันไม่ได้ลงไปในบล็อกในกรณีการติดเพชรนะคะ ปกติในหน้าหุ่นหนึ่งหน้ามันก็จะมีสัดส่วนของมันไม่ว่าจะเป็นช้องหลังมีการเจียกจรแล้วมีคือกระบังหน้านะคะมันก็จะมีส่วนของการติดเพชรทั้งหมดเลยนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างที่ครูบอกว่าเทคนิคก็คือจิ้มกาวขึ้นมาแล้วรอให้กาวมันเซ็ตตัวแล้วก็ติดเพชรลงไปนะคะอันนี้ก็คือแบบที่ครูติดให้ดูนะคะก็คือให้ดูว่าการติดเพชรลักษณะการติดเพชรเป็นแบบไหน แล้วก็ใครมีเวลาก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะคะจนเต็มหัวเลยคือครบทุกสัดส่วนของหัวนะคะแล้วมีแบบอย่างที่ติดเสร็จแล้วก็คืออันนี้เป็นหุ่นกระบอกนะคะรจนาอันนี้คือขนาดเล็กแล้วก็จะมีหุ่นเป็นหัวโขนนะคะที่ติดเพชรเรียบร้อยแล้วถ้าสมมติว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานของครูนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดเพชรหรือว่าเรื่องต่างๆหรือองค์ประกอบของเกี่ยวกับเรื่องของการทำหุ่นนะคะสามารถติดตามครูได้นะคะที่เพจ Facebook ค่ะ จากการที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการทำหุ่นกระบอกไปแล้วนะคะวันนี้นะคะครูมีโครงการสอนคนให้เป็นครูแล้วก็สอนให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำหุ่นกระบอกเป็นค่ะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือในโครงการที่ครูมีนะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะวันนี้ครูปิ๊กชฎานางหุ่นกระบอกลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ